สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรสอน Channel ครับ วันนี้จะพามาดูช็อตเด็ดครับ นี่ครับ รถเยอะครับ ทางเนินๆครับ มาดูสองร้อยสิบครับ แม็กทอครับ จะรอดไหมครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะจะเป็นหลุมเลยครับ ตรงนี้ มาดูสองร้อยสิบกันครับ ทางบวมๆครับนี่ อ๋อทำทางครับ รถวิ่งไม่ได้ครับ ต้องทำทางใหม่ครับ รถดำจอดเต็มเลยครับ นี่ครับ อยู่ข้างในก็ตักอยู่ครับ ตักดินแห้งมาทำทางครับ สามคันครับ นี่ครับ ตัวแรงครับ ประจำทีมงาน รถห้างเยอะครับ รถห้างประมาณ รถห้างประมาณหกคันเจ็ดคันครับ รถประกอบก็ประมาณเจ็ดแปดคันครับ รถเยอะครับ เพราะว่าค่อนข้างวิ่งไกลครับ ไปกลับก็สิบหกกิโลครับ ไปกลับ มาดูฮีโน่ครับฮีโน่เมกาครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับคันนี้ จะรอดไหมครับ ทำทางครับทำทาง ปูทางใหม่ครับเพราะวิ่งไม่ได้ครับ แต่รถห้างกันทั้งนั้นครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามหกร้อยคนครับ ช่วยดันให้มันถึง หนึ่งพัน คนไวๆครับ คันนั้นไม่รู้ว่าจะทำทางหรือว่าจะอะไรครับคันนั้น ทางโหดมากครับ รถไถสองคันครับ ครับคลิปนี้ก็ จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไปครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องบ่าวไกรสอน Channel ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ